สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN 2 ค่ะสำหรับรายการคุยกับหมอในช่วงนี้นะคะ เราก็จะนำเรื่องราวของหลักสูตรในการดูแลจิตใจในช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ฝึก ในวันที่ 1 ไปแล้วนะคะนั่นคือเรื่องราวของการฝึกสมาธิช่วยลดความว้าวุ่นใจนะคะจากโรคโควิด -19 นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมารับชมกันต่อค่ะกับวันที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นการฝึกสติพื้นฐานที่จะช่วยทำให้การทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะไม่รับและแพร่เชื้อโควิด -19 นั่นเองค่ะ
วันที่ 2 ฝึกสติพื้นฐานช่วยให้ทำกิจต่างๆได้อย่างมีสติ ไม่รับและแพร่เชื้อโควิด -19 ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิก่อนสัก 5 นาที การทำสมาธิให้จิตสงบและผ่อนคลาย ขอให้ทุกคนนั่งให้หลังตรง ศีรษะตรง หลับตาเบาๆ เริ่มต้นด้วยการหายใจ เข้า ออก ยาวสัก 5 ลมหายใจ สังเกตสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูก ข้างที่รู้สึกชัดกว่า ตรงตำแหน่งที่ชัดที่สุด ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติ การรู้ลมหายใจจะทำให้ความคิดหยุดลง ระหว่างนี้จะมีความคิดจากจิตใต้สำนึกปรากฏขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว ทุกครั้งที่มีความคิดเกิดขึ้น ก็ขอให้รู้ตัว ไม่คิดตาม เตือนตนเองให้กลับมารู้ลมหายใจใหม่ ด้วยการหายใจเข้า ออก ยาวๆสัก 1-2 ครั้ง แล้วดูไปให้ต่อเนื่องโดยลมหายใจปกติ ทำอย่างนี้ทุกครั้งที่มีความคิดเกิดขึ้น หากมีความง่วงเกิดขึ้น ให้ยืดตัวให้ตรง หรือหายใจเข้าออกลึกๆ หรือจินตนาการเป็นแสงสว่างมากๆ ให้หายง่วง กลับมารู้ลมหายใจใหม่ ดูไปให้ต่อเนื่อง เราจะใช้เวลาในช่วงนี้ 3 นาทีครับ เอาล่ะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้น ให้จิตอยู่กับลมหายใจต่อไปอีกสัก1 นาที เพื่อให้จิตคุ้นกับการรู้ลมหายใจโดยไม่ต้องหลับตา แม้การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตสงบลงชั่วคราว ทั้งยังลดความเครียดที่สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึก และทำให้หลังออกจากสมาธิจะทำงานรวมทั้งฝึกสติได้ดีขึ้น แต่เมื่อออกจากสมาธิกลับมาอยู่ในชีวิตจริง คนเราก็จะเริ่มสะสมความเครียดใหม่ ดังนั้น การทำงานอย่างสงบโดยไม่สะสมความเครียด จึงต้องอาศัยคุณสมบัติอีกชนิดหนึ่งของจิตใจ ที่จะต้องพัฒนาขึ้นในระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิต นั่นก็คือการฝึกสตินั่นเอง สติคือการรู้ในสิ่งที่ทำหรือการอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง ปกติคนเราจะมีสติอยู่แล้วในความหมายว่าจดจ่อ แต่สติที่คนเรามีอยู่จะมีลักษณะสองประการ คือ วอกแวกง่าย เช่น ในระหว่างฟังคำบรรยายก็อาจเบนความสนใจไปจากผู้พูดหลายครั้ง อีกประการหนึ่งคือ ถูกแทรกแซงด้วยความคิดและอารมณ์ได้ง่าย เช่น ในระหว่างขับรถมีผู้มาตัดหน้ารถก็ทำให้เกิดความโกรธขึ้นมา หรือเห็นป้ายโฆษณาก็รู้สึกอยากหันไปดู เมื่อรถติดนานๆ ก็กังวลว่าไปทำงานไม่ทัน เป็นต้น การฝึกสติคือช่วยให้สติเพิ่มพูน ซึ่งสติดังกล่าวจะทำให้เราไม่วอกแวก และควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น คำว่าสติกับสมาธิในภาษาพูดมักจะใช้ปะปนกัน หรือแทนความหมายว่าจดจ่อ เรามักใช้คำว่าขับรถอย่างมีสมาธิ เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือหรือทำอะไรๆอย่างมีสมาธิ ที่จริงหมายถึงทำอย่างมีสติ ซึ่งหมายความว่าทำอย่างจดจ่อ ซึ่งต่างกับความหมายทางวิชาการที่หมายถึงจิตที่มีคุณภาพสองอย่าง สติต่างกับสมาธิตรงที่ สติเป็นจิตที่มีคุณภาพในขณะทำงาน เพราะไม่วอกแวก ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ ส่วนสมาธิเป็นจิตที่มีคุณภาพในขณะพัก เพราะว่างจากความคิดทั้งปวง โดยรู้ตัวตลอดเวลา จิตในขณะที่มีสติจะทำงานโดยไม่วอกแวก และควบคุมอารมณ์และความคิดได้ดีขึ้น ส่วนจิตในขณะที่มีสมาธิจะหยุดคิดจนเกิดความสงบและผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ทั้งสองอย่างก็สัมพันธ์และเกื้อกูลกัน นั่นคือ จิตเมื่อออกจากสมาธิย่อมมีสติได้ง่าย และการฝึกสติเป็นประจำก็ทำให้ฝึกสมาธิได้โดยไม่ลำบาก วิธีการฝึกสติ ใช้ลมหายใจเช่นกัน แต่เป็นคนละแบบกับลมหายใจที่ใช้ในการฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิใช้คุณสมบัติที่ว่า ลมหายใจสังเกตได้ยาก การสังเกตลมหายใจจึงต้องหยุดความคิดทั้งปวง ขณะที่การฝึกสติใช้คุณสมบัติที่ว่า ลมหายใจทุกลมหายใจเป็นปัจจุบัน การฝึกให้จิตผูกอยู่กับลมหายใจเล็กน้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันและมีอยู่ตลอดเวลา จะช่วยให้รู้ในกิจที่ทำได้ดีขึ้น โดยมีขั้นตอนการฝึกสติดังนี้ ขอให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบาย ให้หลังตรง ศีรษะตรง หลับตาเบาๆ เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้า ออก ยาวสัก 5-6 ลมหายใจ สังเกตสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูก ข้างที่รู้สึกชัดกว่า ตรงตำแหน่งที่ชัดที่สุด ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติ การรู้ลมหายใจจะทำให้ความคิดหยุด ระหว่างนี้จะมีความคิดจากจิตใต้สำนึกเกิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว ทุกครั้งที่มีความคิดเกิดขึ้น ก็ขอให้รู้ตัว ไม่คิดตาม เตือนตนเองให้กลับมารู้ลมหายใจใหม่ ด้วยการหายใจเข้า ออก ยาวๆสัก 1-2 ครั้ง แล้วดูไปให้ต่อเนื่อง ด้วยลมหายใจปกติ เอาล่ะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้น ให้จิตอยู่กับลมหายใจต่อไปอีกสัก1 นาที โดยไม่ต้องสนใจสิ่งที่เห็น เพื่อให้จิตคุ้นกับการรู้ลมหายใจโดยไม่ต้องหลับตา ลองเปลี่ยนจากสมาธิลืมตา เป็นการมีสติด้วยการรู้ลมหายใจเล็กน้อย รู้ในกิจที่ทำ เริ่มต้นจากสติในการฟัง ลองรู้ลมหายใจเล็กน้อย แล้วฟังไปด้วย การฟัง จิตหรือสมองจะต้องทำงานด้วย การถอดรหัสเสียงที่ได้ยินไปพร้อมกับความเข้าใจว่าเสียงนั้นพูดว่าอย่างไร การฟังด้วยจิตพื้นฐานจะวอกแวกได้ง่าย และถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ เช่น เบื่อถ้าฟังนาน หรือโกรธถ้าฟังในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่การฟังด้วยสติโดยรู้ลมหายใจไปด้วย จะทำให้การฟังเปลี่ยนไปเป็นวอกแวก และถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์น้อยลง ทุกคนลองทำดูครับ แม้ว่าช่วงแรกจะรู้บ้างไม่รู้บ้างไม่เป็นไร ลองเตือนตัวเองให้กลับมารู้ลมหายใจใหม่ในขณะที่ฟัง ทำบ่อยๆก็จะชำนาญขึ้นเอง ตอนนี้ขอให้ทุกคนหยิบของสักหนึ่งชิ้น ตอนแรกให้ทุกคนหยิบแบบธรรมดาเหมือนที่เราทำในเวลาปกติ เอาล่ะครับ ลองจับใหม่ ขอให้เริ่มโดยการรู้ลมหายใจเล็กน้อย จากนั้นก็ฝึกการหยิบจับด้วยการรู้ลมหายใจ รู้สัมผัสของสิ่งของที่หยิบจับ เห็นไหมครับว่า เวลาที่เรามีสติ จิตเราไม่วอกแวก ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ เราจะอยู่กับจิตนั้นและเก็บรายละเอียดต่างๆได้มากขึ้น ฝึกการหยิบจับเป็นกิจกรรมที่เราทำบ่อยและสามารถทำอย่างมีสติได้ ตอนนี้ลองยืนขึ้นสิครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาเรายืนด้วยจิตพื้นฐานจะวอกแวกได้ง่าย ไม่นิ่ง หรือคิดโน่นคิดนี่ ลองรู้ลมหายใจ แล้วยืนโดยรู้สัมผัสของเท้าทั้งสองข้างที่สัมผัสพื้น จะเห็นว่าเรายืนได้นิ่งขึ้น และแม้จะยืนไปนานๆยังมีสติ รู้ลมหายใจและสัมผัสของเท้า ก็จะไม่ถูกสอดแทรกด้วยความรู้สึกเมื่อยหรือเบื่อ กิจกรรมที่เราทำมากคือการเดิน ขอให้ทุกคนรับรู้ลมหายใจแล้วย่ำเท้าอยู่กับที่ โดยสังเกตความรู้สึกของเท้าแต่ละข้างที่สลับกันสัมผัสพื้น ลองเดินไปรอบๆอย่างมีสติโดยรู้ลมหายใจ รู้สัมผัสของเท้าที่สัมผัสพื้นสัก 2-3 รอบ ให้เราคุ้นเคยกับการเดินอย่างมีสติ เมื่อฝึกมาถึงจุดนี้ ท่านจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างสมาธิกับสติ สรุปว่า สมาธิใช้ในการพัก แต่สติใช้ในการทำงาน เมื่อฝึกสติจะสามารถทำให้ทำงานได้โดยไม่วอกแวก และไม่ว้าวุ่น หรือถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ การฝึกทั้งสองชนิดสามารถทำได้โดยใช้คุณสมบัติของลมหายใจที่ต่างกันสองลักษณะ โดยที่เราสามารถฝึกสมาธิได้ด้วยการรู้ลมหายใจทั้งหมดที่เข้าออกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความคิดหยุด เนื่องจากลมหายใจสังเกตได้ยาก การรู้ลมหายใจจึงทำให้ความคิดหยุด และทำให้หยุดอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความสงบ และผ่อนคลาย โดยจัดการกับความคิดและความง่วง เราสามารถฝึกสติได้ด้วยการฝึกรู้ลมหายใจเป็นฐานสติในการทำกิจกรรมต่างๆ จะเห็นได้ว่า แม้เราจะใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิและสติ แต่ก็ใช้คนละคุณสมบัติของลมหายใจ และใช้ด้วยวิธีการที่ต่างกัน ในการฝึกสมาธิ เรานำคุณสมบัติของลมหายใจที่สังเกตได้ยาก มาใช้เพื่อหยุดความคิด โดยมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ลมหายใจ ขณะที่ในการฝึกสติ เราใช้คุณสมบัติของลมหายใจที่เป็นปัจจุบัน ในการทำให้จิตอยู่กับปัจจุบันในกิจต่างๆ โดยรู้ลมหายใจบางส่วน ไปพร้อมๆกับรู้ในกิจต่างๆ ความสับสนระหว่างสมาธิกับสติ รวมทั้งความเข้าใจที่ไม่ชัดเจน ที่จะแยกความแตกต่างระหว่างสภาวะจิตสองแบบนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสภาวะจิตขั้นสูงกว่า ที่จะต้องมีประสบการณ์ตรงที่เกิดจากการฝึกฝน จึงจะเข้าใจและอธิบายได้ อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะภาษาพูด เรานำคำทั้งสองมาจากภาษาบาลีสันสกฤตที่มีความหมายต่างกัน แล้วนำมาใช้ในความหมายที่แทนกัน เช่น ขับรถ อ่านหนังสืออย่างมีสมาธิ ที่จริงคือมีสติ หรือโรคสมาธิสั้น ที่จริงคือสติสั้น ไม่สามารถจดจ่อทำงานให้สำเร็จได้ จะเห็นได้ว่า ผู้ที่ฝึกสมาธิมาแล้ว จะฝึกสติได้โดยไม่ยาก เพราะมีทักษะในการรู้ลมหายใจมาแล้ว เพียงแต่เปลี่ยนการรู้ทั้งหมดมาเป็นรู้บางส่วน เพราะสติใช้ในการทำงาน เราจึงต้องมีส่วนสำคัญไปรู้กิจต่างๆ นอกจากนั้น การทำสมาธิยังทำให้จิตสงบ ซึ่งช่วยให้มีพลังที่จะฝึกสติหลังออกมาจากสมาธิ และเมื่อเรามีสติ จิตไม่วอกแวกระหว่างวัน ก็จะเข้าสู่สมาธิได้ง่าย เพราะไม่มีเรื่องว้าวุ่น สมาธิและสติจึงมีความสัมพันธ์และเกื้อหนุนกันและกัน ทั้งสองประการนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับสติ การฝึกสติจะช่วยให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีสติ ทำงานด้วยจิตที่ไม่วอกแวก ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในภาระงานแบบใด ก็ปรับสติให้เหมาะสมได้ และเมื่อมีอารมณ์ว้าวุ่น ก็สามารถตั้งสติได้ด้วยการรู้ลมหายใจให้มากๆ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยที่จะป้องกันไม่ให้มีความเครียดสะสมในใจ การจะฝึกสติให้ได้ผล จำเป็นต้องคอยเตือนตนเองให้รู้ลมหายใจ รู้ในกิจที่ทำ ดังนั้นทุกคนจึงควรใช้ระฆังสติเพื่อคอยเตือนให้กลับมารู้ลมหายใจได้บ่อยๆ เมื่อใช้เป็นประจำ จิตก็จะโปรแกรมตนเองให้กลับมารู้ลมหายใจ รู้ในกิจที่ทำได้ดีขึ้น เราลองมาประยุกต์สติในการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายกันดูครับ ก่อนอื่นเราจะมีประสบการณ์ตรงว่าการเจ็บป่วยมักทำให้เราเคลื่อนไหว เราออกกำลังกายน้อย หรือเป็นพฤติกรรมที่เหนื่อยนิ่ง ทำให้สุขภาพไม่ดี และเมื่อจิตว้าวุ่น ก็จะยิ่งทำให้ไม่อยากเคลื่อนไหว หรือออกกำลังกาย แต่ชอบที่จะหยุดอยู่หน้าจอทีวีหรือมือถือมากกว่า การฝึกสติด้วยการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายเป็นไปโดยไม่วอกแวก มีความจดจ่อ ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์จากความเบื่อ ความเหนื่อย เป็นต้น จึงทำให้เรามีการเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกายมากขึ้น โดยเฉพาะถ้ามีการวางแผนให้มีการเคลื่อนไหว และมีการออกกำลังกายอย่างมีสติในแต่ละวัน องค์การอนามัยโลกและการสาธารณสุขไทยค้นพบว่า การออกกำลังกายสม่ำเสมอ หากเป็นเรื่องยากก็ทดแทนได้ด้วยการเคลื่อนไหวให้มาก ไม่อยู่ในพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งนานๆ เช่น เราอาจจะเดินให้ได้วันละ19,000 โดยอยู่ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเราจะมีชีวิตประจำวัน2แบบ คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หรือเคลื่อนไหวให้ได้ตามกำหนดทุกวัน หรือผสมผสานทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน การเคลื่อนไหวและออกกำลังกายอย่างมีสติ ทำได้โดยรู้ลมหายใจ รู้ในความรู้สึกของร่างกาย เช่น ความรู้สึกเท้าสัมผัสพื้น ขณะที่เดินหรือวิ่ง ความตึงของกล้ามเนื้อที่ยืดเหยียด เป็นต้น เราลองมาฝึกสติยืดเหยียดกันสัก 2-3 ท่านะครับ ก่อนอื่นให้รู้ลมหายใจ วาดมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ จนกระทั่งประกบกัน สังเกตความตึงที่ต้นแขน ค่อยๆลดมือลงครับ ลองรู้ลมหายใจ ค่อยๆก้มหลังหรือพักเอว สังเกตความรู้สึกที่ตึงบริเวณที่หลัง ค่อยๆกลับมาอยู่ในท่ายืนเหมือนเดิมครับ ลองอีกท่าหนึ่งก็ได้ครับ รู้ลมหายใจ เหยียบเท้าขึ้นทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆย่อเข่าลง ค่อยๆกลับมาอยู่ในท่าเดิมอีกครั้ง เห็นไหมครับว่า สติช่วยให้เราทำท่าต่างๆในการยืดเหยียดได้ดีขึ้น และไม่รู้สึกเบื่อ ขอให้ท่านลองฝึกสมาธิด้วยตนเองสัก10 นาทีก่อนนอนหรือตอนเช้า ร่วมไปกับการมีสติในการทำกิจต่างๆ ด้วยการรู้ลมหายใจไปด้วย โดยมีระฆังสติช่วยเตือนให้กลับมารู้ลมหายใจที่จะช่วยรู้ในกิจที่ทำ ลองพยายามติดตั้งระฆังสติให้สำเร็จนะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสงบ ขอให้มีสุขภาพดีทุกท่านครับ